วันนี้วันที่ 11 กันยายน 2566 ก็ครบ 10 ปี การจากไปของสายัณห์สัญญาที่วัดป่าก็มีงานอยู่ วันที่ 10 ถึง 17 ก็อาทิตย์หนึ่ง ดีวันนี้ว่างก็ว่าจะไปวัดหนองอีเปาะนะ ก็ห่มผ้าเพื่อพระใหม่ เพื่อญาติโยมจะได้ดูว่าพระเขาห่มกันยังไง มันก็จะได้เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าห่มดอง ถ้าอยู่ในวัดหรือไปในวัดเนี่ย เขาก็จะเปิดไหล่ข้างหนึ่ง เขาเรียกว่าเปิดไหล่ขวา ถ้ามีกิจกรรมเขาก็เอาสังฆาฏิพาดไปด้วย เหมือนกับยางอะไหล่ เหมือนกับรถมันมียางอะไหล่ ไอ้ที่พาดเนี่ยเขาก็เอาไว้สำหรับผลัดเปลี่ยนกับจีวรได้ บางทีจีวรใช้นานก็เอาข้างบนมาคลี่ สามารถที่จะคลี่แล้วก็เอามาห่มได้ พระพุทธเจ้าให้พัดไว้ใช้สังฆาฏิ ผ้ารัดอกนี่ก็มาจากภิกษุณี อันนี้จริงเขารัดอก เขาไม่ได้รัดเอวพระ เราก็เอามาใช้ อันที่จริงเขานุ่งแค่ครึ่งแข้ง แต่นี่ขึ้นรถลงรถก็เลยให้นุ่งสั้น พร้อมแล้วก็จะชวนญาติไปปฏิบัติธรรมด้วย เพราะวัดหนองอีเปาะเนี่ยรู้จักกับหลวงพ่อต้อย ก็ไปดูหนังสืออยู่ 1 อาทิตย์ ก็อำเภอละอาทิตย์ ก็ไปบิณฑบาตอาศัยบารมีหลวงพ่อต้อย ท่านก็มีพรรษามาก ได้ดูปฏิปทาของท่านเนี่ยน่าเลื่อมใส บางทีพระผู้ใหญ่เนี่ยท่าน บางทีกลางคืนท่านจำวัดแป๊บเดียวแหละ ท่านก็จะทำกิจกรรมอื่นสวดมนต์ หลวงพ่อต้อยเนี่ยเคร่งมากเลย เหมือนไม่โกรธ ผมอยู่กับท่าน อยู่หน้าห้องท่านนั่นแหละ กลางคืนก็ดูหนังสือ แปลหนังสือ เปิดไฟไปดวงเดียว ก็กางมุ้งที่หน้าห้องท่านน่ะ ท่านก็ออกมาคุยด้วย บางทีเราก็หลับ หลวงพ่อเหมือนจะไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ บางทีโยมถวายสังฆทานเยอะแยะก็ถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อไม่ไปแกะแจกญาติโยมบ้างเลยเนี่ย หลวงพ่อบอก โอ๊ย ไม่ได้ ของสงฆ์ ต้องเก็บอย่างเงี้ยไว้แจกพระ ท่านบอกว่ากลัวบาป เดี๋ยวผิดวินัย ท่านเคร่งมาก บางทีโยมว่าง บางทีก็ไปหาท่าน 2-3 วัน ไปคุยอยู่กับท่าน ไปพักอยู่กับท่าน ก็ไปหลายครั้ง หลวงพ่อท่านโยมมาหาทั้งวัน ให้เจิมรถบ้าง ถวายสังฆทานบ้าง ของอำเภอด่านช้างเมื่อก่อนก็มีอาวุโสมากกว่าองค์อื่นนะ ท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลด้วย หันหลังให้ไม่ใช่อะไร ก็ทำคลิปอื่น ก็เหมือนกับดูทิวทัศน์ดูบรรยากาศที่อื่นนะ จริงก็ดูหลวงพ่อโตแหละ ห้องนี้ก็ใช้ประโยชน์ในการทำคลิปมากมายที่ญาติโยมเห็นไป ก็ทำห้องนี้แหละ แล้วก็ไปใส่ภาพวิวต่างๆ การทำอย่างเงี้ยตั้งกล้ององค์เดียว ทำองค์เดียว ก็มีประโยชน์หลายอย่าง บางทีถ่ายนิดเดียวจะออกไปหลายคลิปได้เนี่ย โทรศัพท์เราที่ถ่ายเนี่ย มันก็เป็นสิริ นี่เป็นพระอุโบสถโยมอุโบสถเก่าที่หลวงพ่อต้อยท่านทำไว้ อาตมาก็ไปดูหนังสือในโบสถ์นี่แหละ หลวงพ่อท่านก็ปรึกษา ท่านมหาทำยังไงจะสร้างโบสถ์ได้วะ ก็ชวนไปอยู่ที่วัดหนองอีเปาะด้วย บอกว่าหลวงพ่อยังเรียนไม่จบเลยบอกท่านมาช่วยดูแลวัดให้หน่อย มีโอกาสก็พาญาติโยมมาเมื่อปี 2500 ประมาณ32 33ก็วัดยังไม่มีอะไรแล้วอยู่แถวนี้น้ำท่วมบ่อยมาก แล้วก็กุฏิเนี่ยผีดุมากเลย เนี่ยหลังเนี่ยเคยคุยกับหลวงพ่อท่านก็ปรึกษาจะทำเอาตังค์ที่ไหนสร้างท่านสร้างไหวมากเลยสร้างเสร็จแล้วก็ส่งสวยเลยท่านก็ชี้มาตรงเนี้ย และนานๆเราก็ไปหาท่านทีนึงเสียดายไม่ได้เอาผ้าป่าอะไรไปช่วยท่านเลย อุโบสถหลังเนี้ยท่านสร้างมากับมือเลย นะญาติโยมช่วยกันบริจาคสร้างชาวบ้านและโยมที่อื่นบ้างทรงสวยมาก มีกำแพงแก้ว นะหลวงพ่อท่านชี้บอกว่าตรงนี้เหมาะสมดี ท่านก็บอกว่าทำอย่างไรมันจะสร้างเสร็จ พอท่านสร้างจริงไม่นานเลยเสร็จเลย อันนี้ใครไปวัดหนองเปาะหรือเรียกวัดหนองอีเปาะก็จะไปไหว้หลวงพ่อต้อยก็มีรูปอยู่ ในตรงที่วิหารนั่นแหละ เขาทำใหม่หลวงพ่อเจ้าวาดองค์ใหม่ก็ดีจัดมีระเบียบดี เพราะว่าจัดหลวงพ่อต้อย ส่วนในศาลาก็จะมีภาพของหลวงพ่อเป็นรูปปั้นเหมือนองค์จริง หลวงพ่ออดีตหลวงพ่อเจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็ดูแลดีมากเลยทำหลวงพ่อยกหลวงพ่อไว้ เนี่ยกุฏิหลังเนี้ยเก่าแก่มากเลยแล้วก็ผีดุเมื่อก่อนไม่มีพระไปอยู่หรอกอยู่ในป่าในป่าช้า วัดหนองเปาะก็มีความร่มรื่นมีต้นไม้เยอะต้นไม้เป็นร้อยๆต้นเลย แล้วก็มีนางตะเคียน ที่เขาขุดเจอหรือเขาขุดที่ไหนเจอแล้วก็มาถวายวัด อาตมาไปก็ไม่ได้ไปองค์เดียวเอาญาติไปด้วยปฏิบัติธรรมทั้งนั้นแหละ หลวงพ่อท่านก็ ต้อนรับดีหลวงพี่ประหลัดก็เป็นลูกศิษย์ของวัดป่ามจรเรานั่นแหละพัฒนาวัด มีความร่มรื่นดี บางทีบางวัดเราไปศาลาเขาก็ปิด นะปิดบางทีพระไม่อยู่เราก็ไม่กล้าเข้าไปก็อาศัย ใต้ร่มไม้ร่มรื่นก็เอาผ้าคลุมรถปูแล้วก็นั่งกรรมฐานสวดมนต์ให้เจ้าที่เจ้าทางกัน ผมก็จะขออนุญาตให้สิริเหมือนช่วยอ่านเพื่อได้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนเสียงวัดนี้ก็มาเยอะ นี่หลวงพ่อท่านเลี้ยงไว้พระท่านก็มีเมตตาพระมีหลายรูปเหมือนกัน
ให้พระครูพิพัฒน์วุฒิกร สถานที่ตั้ง วัดหนองอีเปาะ เดิมเป็นที่พื้นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ประกอบด้วยพันไม้หลายชนิด โดยเฉพาะไม้ไผ่นั้นมีมากมาย เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่ามากมาย เช่น ช้าง เสือ เก้ง กวาง หมูป่า มีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ 7-8 ครัวเรือน ผู้เริ่มก่อตั้งวัดคือท่านผู้ใหญ่ขาว คำสอน และนายคำสิงห์ เมื่อพ.ศ. 2433 โดยสร้างเป็นกุฏิไม้ไผ่หลังคามุงแฝกเป็นหลังแรกจำนวนหนึ่งหลัง พระที่มาอยู่รูปแรก คือท่านพระอาจารย์โบกมาจำพรรษาได้1 ปีท่านก็ย้ายไปจำพรรษาที่อื่น หลังจากนั้นวัดก็ถูกทิ้งร้างมาหลายปี ก็มีพระอาจารย์ยามาจำพรรษาได้2 ปีท่านก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นวัดก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง ได้มีพระอาจารย์มา และพระอาจารย์ มาจำพรรษาได้ไม่นานท่านก็ได้ย้ายไปจำพรรษาที่อื่น วัดก็ถูกปล่อยทิ้งร้างมาระยะหนึ่งมีพระอาจารย์คำใสท่านได้ถ้อยอยู่1 พรรษาท่านก็ได้ลาสึกขาไป วัดเลยถูกทิ้งร้างมา 2-3 ปี เรียกว่าล้มรุกคลุกคลานมาตลอดจนมาถึงหลวงพ่อพระครูวิธานสุวรรณกิจ หลวงพ่อต้อย สุทัศน์ศรีมาจำพรรษาเมื่อปี 2489 ได้1 พรรษาก็ได้ย้ายไปศึกษาธรรมะที่วัดกำมะเชียน เป็นเวลา4 พรรษา และช่วงนั้นวัดก็ถูกปล่อยทิ้งร้างอีกเหมือนเดิม หลังจากหลวงพ่อต้อยได้เล่าเรียนธรรมะเสร็จเมื่อพ.ศ. 2493 จนมาถึงปัจจุบันการกลับมาของหลวงพ่อต้อยได้มีการสร้างวัดขึ้นอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกคือการสร้างกุฏิไม้และหอสวดเป็นหลังแรกจนท้อบาทณปัจจุบันโดยมีพระและชาวบ้านร่วมกันสร้างและมีสิ่งปลูกสร้างมากมายภายในวัดจนถึงทุกวันนี้รายนามอดีตเจ้าสำนักสงฆ์หนองอีเปาะ1พระอาจารย์บกมา2พระอาจารย์ยา3พระอาจารย์มา4พระอาจารย์มา5พระอาจารย์คำใสรายนามเจ้าอาวาสตั้งเป็นวัด1พระครูวิธานสุวรรณกิจหลวงพ่อต้อย สุทศปินทุศรีที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองอีเปาะตั้งแต่พ.ศ. 2498 2561 2พระประหลัดธรรมรงค์โชติธมปินทุโบเจ้าอาวาสตั้งแต่พ.ศ. 2561 ปัจจุบันวัดหนองอีเปาะตั้งอยู่เลขที่313 หมู่ 2 ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย อาคารเสนาสนะประกอบด้วย 1 อุโบสถกว้าง 32 ยาว 42 เมตร สร้างเมื่อพ.ศ. 2536 2 หอกว้าง 414 ยาว 40 เมตร สร้างเมื่อพ.ศ.
2558 ไม้และคอนกรีต 3 กุฏิ6หลัง เป็นอาคารไม้3หลัง อาคารปูน7หลัง4ศาลาการประเรียน1หลัง5ศาลาธรรมสังเวช1หลัง สร้างด้วยคอนกรีต วัดหนองอีเปาะตั้งเมื่อพ.ศ. 2433 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2536 เขตวิสุงสีมา กว้าง 32 เมตร ยาว 42 เมตร การบริหารและการปกครอง มีพระครูอวิธานสุวรรณกิจ เป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี พ.ศ. 2502 ถึง 2561 และเจ้าอาวาสพระปลัดธรรมรงค์โชติปินทุโบตั้งแต่ปี พ.ศ. 2561 ปัจจุบัน
ก็ขอขอบคุณพี่ประหลัดธรรมรงค์เจ้าวัดวัดหนองเปาะ ที่ได้ดูแล ญาติโยมที่ไปจากบ้านไผ่ล้อมเอาพระมาถวาย ดูแลเรื่องต่างๆนี่ก็เป็นการบูชา คุณความดีของหลวงพ่อที่เคยอยู่กับท่านด้วยและเป็นการ บูชาความดีของวัดที่เราเคยอาศัยอยู่ดูหนังสือเป็นการนำประวัติให้ญาติโยมให้ชาวโลกได้รู้จักประวัติของหนองอีเปาะก็ขอบคุณหลวงพ่อมากที่ได้ ให้อนุญาตให้ถ่ายทำ ขอบคุณมากครับ